ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ปีรันย่าทีดีกัดแหลกแหวกทะลุเรื่องราวความสยองทั้งหมดเริ่มต้นที่ตะลุงขี้เมาคนหนึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งร้องเพลงตกปลาแบบชิวๆจู่ๆมันก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงเมื่อเกิดรอยแยกช่องว่างที่อยู่ใต้ดินก็ก่อให้เกิดน้ำวนขนาดใหญ่ตาลุงขี้เมาคนนี้จึงพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อรีบเผ่นออกไปจากที่นี่ขณะเดียวกันที่ด้านล่างจู่ๆก็มีปลาปิรันย่ามากมายไม่รู้ออกมาจากไหนพวกมันว่ายตรงมาที่น้ำวนด้วยความเร็วสูงขณะเดียวกันตาลุงที่พยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นานเขาก็พลาดท่าตีลังกาหงายหลังตกลงสู่ผิวน้ำภายในเสี้ยววินาทีร่างกายของลุงก็โดนปิรันย่าทั้งฝูงรุมแดกอย่างโคตรสยองเป็นการเปิดเรื่องที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเลยทีเดียวหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเราจะมาอยู่กับเจคไอ้หนุ่มหน้ามนที่กำลังยืนคุยกับเคลลี่เพื่อนสาวที่เพิ่งกลับมาบ้านในรอบปีโดยทางเคลลี่เธอก็ได้ชวนให้เจคไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตด้วยกันแต่เจคก็บอกว่าเขาต้องไปรับน้องสาวที่โรงเรียนคงไม่ว่างไปด้วยพวกเพื่อนผู้ชายของเคที่ที่อยู่บนรถด้วยความหมั่นไส้มันก็ปาแก้วน้ำอัดลมใส่เจคจนเปียกไปเป็นครึ่งตัวทำให้เจคต้องเดินไปรับน้องสาวที่ชื่อว่าลอร่าในสภาพที่ยับเยินแบบนี้พอไปถึงที่โรงเรียนปรากฏว่าเจคก็ได้เจอกับแดนนี่เพื่อนสาวของเขาอีกคนที่กลับมาจากเมืองกรุงโดยทางแดนนี่เธอก็มีแผนว่าจะถ่ายหนังร่วมกับดอรีเขาเป็นผู้กำกับหนังผู้ใหญ่ชื่อดังในเว็บไซต์คุยไปคุยมาดอรีก็ขอให้เจคช่วยนำทางเส้นทางรอบทะเลสาบให้หน่อยเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีไกด์นำทางแต่เจคเขาก็พยายามปฏิเสธออกไปเพราะว่าวันพรุ่งนี้เขาต้องอยู่ดูแลน้องทั้งสองคนแต่พอน้องสาวลอร่าถามแดนนี่ว่าเธอทำงานอะไรแดนนี่เธอก็บอกว่าฉันทำงานใน วาย วาย Girl ไอ้เจ้าเจคพอได้ยินชื่อนี้มันก็รู้ทันทีเพราะ วาย วาย Girl ที่ว่านั้นมันคือเว็บหนังผู้ใหญ่แล้วนี่เองก็ทำให้เจคเปลี่ยนใจรับหน้าที่เป็นไกด์ให้ดอริกทันทีพอเจคเขากลับมาที่บ้านไอ้หมอนี่มันก็ลองเปิดเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลดูสักหน่อยมาดูกันสิว่าเว็บ วาย วาย Girl มันมีอะไรดีบ้างแต่ทันใดนั้นแม่ของเจคที่ชื่อว่าจูรี่ก็เปิดประตูเข้ามาทำให้เจคเขาต้องรีบปิดจอลงทันทีก่อนที่แม่เขาจะเห็นว่า วาย วาย Girl มันคืออะไรจากนั้นคุณแม่จูรี่ก็บอกเจคว่าพรุ่งนี้ลูกต้องอยู่ดูแลน้องทั้งสองคนด้วยอย่าได้แอบไปเที่ยวไหนเด็ดขาดเข้าใจไหม ฉากต่อมาตัดมายังตอนกลางคืนรองนายอำเภออย่างฟารอนเขาก็โทรเรียกให้นายอำเภอจูรี่ออกมาที่ทะเลสาบเนื่องจากมีคนแจ้งว่าแม็กยังไม่กลับบ้านมาเป็นสัปดาห์เราพบเพียงแค่เรือของเขาที่ลอยอยู่ริมท่าน้ำแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแม็กเขาหายไปไหนจากนั้นฟารอนก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีคนจากกรมธรณีเข้ามาในเขตของเรานิดหน่อยพวกเขาอยากมาตรวจสอบเหตุแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ก่อนจากนั้นไม่นานจูรี่กับฟารอนก็พากันเดินลงมาที่ท่าน้ำเพื่อดูเรือของแม็กที่จอดอยู่ข้างๆแต่ด้วยความที่ว่าเรือมันอยู่ไกลมากเกินไป จูรี่จึงพยายามเอื้อมมือออกไปจับมันให้ได้ส่งผลทำให้แผ่นไม้ที่อยู่ด้านล่างมันเกิดพังจนจูรี่ตกลงไปในน้ำแล้วพอลุกขึ้นมาได้จูรี่เธอก็หาใช่ลุกขึ้นมาคนเดียวเพราะสิ่งที่ติดหลังเธอมาด้วยนั้นมันก็คือร่างกายของแม็กที่มีหนอนชอนชัยอยู่ทั่วทั้งร่างแล้วพอทั้งสองคนลากร่างของแม็กขึ้นมาจากน้ำจูรี่ก็ถามฟารอนว่าเขาอาจโดนใบพัดเรือปั่นขาหรือเปล่าแต่ทางฟารอนก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะไม่มีร่องรอยการแตกของกระดูกแต่ที่น่าแปลกเลยก็คือเหมือนเขาโดนตัวอะไรสักอย่างรุมกัดแทะซะมากกว่าจูรี่เลยเสนอว่างั้นเราควรปิดทะเลสาบไปก่อนไหมแต่เจ้าฟารอนก็บอกว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมากกว่า สองหมื่น คนกำลังสนุกกันอยู่เช้าวันต่อมาเราจะมาอยู่กับไอ้หนุ่มคนหนึ่งหลังจากที่เขากระโดดน้ำลงมาจากหน้าผาสูงเขาก็โดนฝูงปลาปิรันย่ารุมแดกตายไปเป็นศพที่สองฉากต่อมาตัดไปยังด้านของเจคเขาก็เข้ามาขอร้องน้องชายกับน้องสาวให้ช่วยโกหกแม่ให้หน่อยเพราะพี่อยากจะไปเที่ยวกับแดนนี่มากๆแม่น้องรอร่าก็บอกว่าได้แต่พี่ต้องจ่ายเงินมาก่อนหกสิบเหรียญไปเจ้าเจคที่อยากไปจนตัวสั่นแล้วเขาจึงยอมจ่ายเงินให้กับน้องสาวไป ฉากต่อมาตัดมายังด้านจูรี่เช้าวันนี้เธอก็มาเจอกับทีมนักสำรวจธรณีวิทยาเพื่อร่วมเป็นไกด์พาพวกเขาไปยังจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวส่วนด้านของเจคในขณะที่เขากำลังขึ้นเรือยอชต์ของดอริกเครี่เธอก็ดันมาเจอเขาซะก่อนไอ้เจ้าดอริกพอเห็นว่าเจคมีสาวแจ่มๆมาด้วยมันก็ชวนให้เครี่มาทำงานด้วยกันไหมแต่เจคก็พยายามห้ามเอาไว้เพราะเขารู้ดีว่างานที่ว่านั้นมันคืออะไรแต่ทางเครี่เธอก็เหมือนอยากจะแกล้งเจคซะมากกว่าเธอจึงยอมตอบตกลงขึ้นเรือไปด้วยฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับน้องเซนกับดอร่าสองเด็กน้อยผู้เป็นน้องแท้ๆของเจคปรากฏว่าแทนที่ทั้งสองคนจะอยู่แต่บ้านพวกเขาดันพายเรือออกไปเที่ยวเกาะกลางทะเลสาบด้วยกันขณะเดียวกันที่ฝั่งของเจคเขานั้นก็ได้พาดอริกกับสาวๆทั้งสองคนมาถึงยังจุดที่แลดูส่วนตัวหน่อยๆแล้วพอพวกเขาทอดสมอเรือเสร็จแดนนี่เธอก็พานางแบบอีกคนที่ชื่อว่าคริสตันกระโดดลงไปในน้ำแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็โยนชุดชั้นในวานให้เจคเก็บให้หน่อยไอ้เจ้าเจคพอได้เห็นเรือนร่างของทั้งสองคนก็เล่นถึงกับน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวส่วนด้านเครี่ที่ตั้งใจว่าจะมากวนประสาทเจคตอนนี้เธอกลับรู้สึกหัวเสียหน่อยๆเพราะว่าเจคมัวแต่ไปสนใจนางแบบสุดสวยทั้งสองคนแทนที่เขาจะมาสนใจเธอฉากต่อมาตัดไปยังข้างใต้เรือปรากฏว่าใต้เรือลำนี้มันก็เป็นพื้นกระจกอย่างหนาทำให้ดอริกสามารถถ่ายภาพสองสาวได้อย่างเวอร์วังอลังการแต่จู่ๆทันใดนั้นแม่ของเจคก็โทรเข้ามาเพราะเธอลองโทรเข้าไปในบ้านแล้วมันไม่มีคนรับไอ้เจ้าเจคเลยโกหกแม่ไปว่าพอดีผมพาน้องมาเที่ยวข้างนอกบ้านพอวางสายโทรศัพท์จู่ๆเจคก็สังเกตเห็นว่าเครี่นั้นหายไปจากห่วงยางเพราะก่อนหน้านี้เธอยังอยู่บนนั้นอยู่เลยด้วยความเป็นห่วงไอ้เจ้าเจคมันก็เลยถอดเสื้อกระโดดลงไปดูที่ห่วงยางแต่ทว่าพอเจคหันกลับมามองที่เรือปรากฏว่าสาวๆทั้งสามคนก็ขึ้นไปก่อนเขาซะแล้วนั่นจึงทำให้เจคอดดูเลยว่าภายในเรือนร่างของแดนนี่และคริสตันแท้จริงแล้วมันสวยงามเพียงใด ฉากต่อมาตัดไปยังด้านน้องลอร่าปรากฏว่าพอน้องทั้งสองคนมาถึงเกาะกลางทะเลสาบเรือของทั้งคู่มันก็ดันลอยออกไปกลางแม่น้ำน้องลอร่าจึงต้องพยายามลงไปในน้ำเพื่อโบกไม้โบกมือเรียกคนที่ขับมาให้ช่วยเธอด้วยแต่โชคร้ายหน่อยที่ลอร่าดันไปเหยียบใส่เศษแก้วจนมีเลือดไหลออกมาไอ้พวกปลาปิรันย่าพอมันได้กลิ่นคาวเรือมันก็ว่ายน้ำด้วยความเร็วตรงมาหาลอร่าทันทีแต่ก็โชคยังดีที่ลอร่าขึ้นจากน้ำได้ทันฉากต่อมาแต่ไปยังด้านจูรีปรากฏว่าหลังจากที่สแกนดูชั้นดินแล้วไมเคิลนักธรณีวิทยาก็บอกว่ามันมีทะเลสาบอีกแห่งถูกผนังถ้ำปิดเอาไว้แล้วจากแรงสั่นสะเทือนก็ทำให้ปากถ้ำนั้นมันเปิดออกมาแต่การตรวจสอบเพียงแค่นี้ก็ยังไม่อาจฟันธงได้ทำให้ทีมนักสำรวจสองคนต้องลงไปในน้ำเพื่อดูด้วยตาของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเมื่อพวกเขาดำลงไปได้ระยะประมาณหนึ่งร้อยฟุตข้างใต้นี่มันก็มีอากาศที่เย็นเป็นอย่างมากรอบๆตัวล้วนเต็มไปด้วยความมืดมิดไม่มีแม้แต่แสงสว่างเลยสักดวงที่น่าทึ่งเลยก็คือภายในถ้ำนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆทว่าสิ่งที่นักสำรวจทั้งสองไม่ทันมองเลยก็คือไข่ของปลาปิรันย่ามากมายมหาศาลที่มันอยู่ภายในถ้ำนี้ด้วยเหมือนกันแล้วพอนักสำรวจแซมเอื้อมมือไปจับไข่เหล่านั้นเขาก็โดนฝูงปลาปิรันย่าหลายพันตัวรุมแดกอย่างเร็ดอร่อยมันช่างเป็นภาพที่น่าสยองเป็นอย่างมากคุณลองคิดดูสิว่าภายในน้ำที่มืดมิดพอคุณจุดไฟก็มีปลาปิรันย่านับพันตัวพุ่งเข้ามาแดกพอล่าเจ้าหน้าที่อีกคนพอเธอยินเสียงกรีดร้องผ่านทางวิทยุเธอนั้นก็รีบดำน้ำเข้ามาดูทันทีแต่พอเห็นว่าแซมโดนฝูงปลารุมแดกไปแล้วเธอนั้นก็รีบว่ายน้ำกลับขึ้นมาด้านบนทันทีแต่ทว่ามันก็ช้าเกินไปทั้งแซมและพอลล่าก็ไม่รอดไอ้เจ้าไมเคิลที่กระโดดตามลงมาเขาก็ลากกลับไปได้เพียงแค่พอลล่าพอขึ้นมาบนเรือไมเคิลกับจูรี่ก็ต้องตกตะลึงเพราะสภาพศพของพอลล่ามันเละเกินกว่าจะบรรยายแถมยังมีน้องปลาปิรันย่าติดมาด้วยอีกตัวขณะเดียวกันที่ฝั่งของเจคปรากฏว่าพวกนี้ก็กำลังสนุกสนานกับการใช้ลิ้นอย่างครื้นเครงแต่เหมือนว่าก็จะมีอยู่คนหนึ่งแหละที่ทนไม่ไหวขณะที่พุ่งตัวออกไปอ้วกทันทีเพราะฤทธิ์ของเนื้อที่เลียเข้าไปมันช่างรุนแรงมากจริงๆฉากต่อมารอรี่กับไมเคิลก็ได้มาหากู๊ดแมนผู้เชี่ยวชาญทางด้านทะเลประจำทะเลสาบแห่งนี้แล้วพอกู๊ดแมนเห็นเจ้าปลาตัวที่ทั้งสองคนจับมาได้เขาก็รู้สึกตกใจมากๆเพราะปลาปริญญาสายพันธุ์นี้ดูแล้วมันน่าจะสูญพันธุ์ไปตั้งแต่สองร้อยล้านปีแล้วละมังจากนั้นกู๊ดแมนก็ยกเอาแผ่นฟอสซิลออกมาให้ทั้งสองคนดูปลาตัวนี้มันไม่ควรจะมีอยู่บนโลกนี้เลยมันคือปลาปิรันย่าสายพันธุ์โบราณแล้วถ้าให้ผมเดาสาเหตุที่มันยังรอดมาได้นานมากขนาดนี้แสดงว่าพวกมันต้องกินกันเองแล้วถ้าไอปลาตัวนี้มีเป็นพันตัวอย่างที่คุณว่าล่ะก็พวกเราเตรียมสวดมนต์กันได้เลยฉากต่อมาตัดมายังกลางทะเลสาบไอ้เจ้าเจคมันก็กำลังทำหน้าที่เป็นตากล้องเพื่อถ่ายกล่องนมขนาดใหญ่ที่กำลังแล่นพาราเซลอยู่กลางอากาศแต่จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นน้องทั้งสองคนที่พวกเขากำลังโบกไม้โบกมืออยู่บนเกาะไอ้เจ้าเจคเลยตะโกนบอกให้ดอริกไปช่วยน้องๆด้วยแต่ทว่าดอริกที่กำลังดูดเนื้ออยู่มันก็ไม่สนใจ เจคเลยบอกว่าผมเป็นลูกนายอำเภอนะถ้าเกิดไม่อยากกินข้าวแดงแล้วก็ช่วยรีบไปช่วยพวกเขาเดี๋ยวนี้เลยไอ้เจ้าดอริกพอรู้ว่าเจคเป็นลูกนายอำเภอเขาจึงเปลี่ยนท่าทียอมไปรับทั้งสองคนนั้นอย่างเร็วขณะเดียวกันด้านแม่สาวกล่องนมขณะที่เธอกำลังลอยตัวอยู่ในผิวน้ำฝูงปลาปีศาจมันก็เข้ามารุมแดกเธอจนน้ำกลายเป็นสีแดงแล้วพอร่างของเธอลอยขึ้นมาจากน้ำปรากฏว่าขาทั้งสองข้างของเธอมันก็ได้หายไปแล้วฉากต่อมาตัดมายังริมทะเลสาบพวกตำรวจก็สั่งให้ทุกคนขึ้นไปจากน้ำกันเดี๋ยวนี้เราไม่อนุญาตให้ใครลงเล่นน้ำอีกต่อไปแต่พวกวัยรุ่นเหล่านี้มันก็ไม่เชื่อฟังพวกเขาก็ยังคงเล่นน้ำกันต่อไปฉากต่อมาแต่ไปยังเกาะกลางทะเลสาบหลังจากลอร่ากับเซนขึ้นมาบนเรือไอ้เจ้าดอริกก็รีบสั่งให้ออกเดินทางทันทีเพราะถ้าไปช้ามากกว่านี้พวกเราไม่ทันถ่ายทำฉากสำคัญแน่ต่อมาเมื่อเซนกับลอร่าลงมายังห้องด้านล่างปรากฏว่าน้องทั้งสองคนก็ได้เห็นฝูงปลาปิรันย่าจำนวนมากว่ายผ่านไปและจู่ๆทันใดนั้นก็มีสาหร่ายมาพันรอบใบพัดเรือเอาไว้จนทำให้เรือติดไม่สามารถไปต่อได้ไอ้เจ้าดอริกที่เริ่มหัวเสียแล้วมันก็พุ่งไปบีบคอเจแล้วโทษว่านี่เป็นความผิดของแกทำไมแกต้องพาพวกเรามาเจอเรื่องงี่เง่าพวกนี้ด้วยขณะเดียวกันที่ชายหาดตอนนี้ฝูงปลาปิรันย่ามากมายมหาศาลก็เริ่มเข้ารุมแดกผู้คนที่อยู่ในน้ำกันอย่างอร็ดอร่อยแน่นอนว่าพอทุกคนเริ่มเห็นน้ำเป็นสีแดงพวกเขาก็คิดว่าเป็นปลาฉลามจึงพากันหนีขึ้นจากน้ำให้ไวที่สุดแต่ทว่าการหนีจากปลาปิรันย่าในน้ำก็เหมือนกับการกระโดดน้ำยังไงไม่ให้เปียกผู้คนหลายสิบชีวิตโดนแดกหายไปในพริบตาส่วนพวกที่ขึ้นมาบนเวทีคอนเสิร์ตลอยน้ำพวกเขาเหล่านี้ก็ดันขึ้นมาเยอะจนเกินไปจนทำให้เวทีมันพลิกคว่ำตกลงไปในน้ำผู้คนที่อยู่บนเวทีสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดขนาดบางคนที่อยู่บนเรือสบายๆใช่ว่าจะดีพวกเขาโดนลวดสลิงที่ขาดจากเวทีฟันใส่ลำตัวขาดออกเป็นสองท่อนส่วนนักธรณีวิทยาไมเคิลไอหมอนี่มันก็โชว์เก่าขับเจ็ตสกีช่วยสาวๆได้ตั้งสองคนส่วนพวกนายอำเภอก็พยายามใช้ปืนยิงแต่ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้มากตอนนี้ภาพทุกอย่างแทบจะกลายเป็นสีแดงเลือดไปหมดแล้วฉากต่อมาตัดกลับมาที่ฝั่งของดอรีไอ้ง่าวนี่มันก็พยายามเดินหน้าถอยหลังเครื่องยนต์เพื่อพยายามกระชากใบพัดให้หลุดออกมาจากสาหร่ายทะเลแล้วพอหลุดออกมาได้พี่แกก็เร่งเครื่องพุ่งชนใส่โขดหินด้านล่างเป็นเหตุให้ผนังกระจกห้องข้างใต้มันระเบิดออกส่วนเจ้าดอรีกับคริสตันก็ตีลังกาตกลงไปในน้ำแล้วนั่นก็ทำให้คริสตันโดนปลาแดกตายไปเป็นคนแรกไอ้เจ้าดอริกพอเห็นก็พยายามตะโกนเรียกให้แดนนี่ช่วยเขาด้วยขณะเดียวกันเจคมันก็ลงไปช่วยน้องสองคนขึ้นมาด้านบนแต่ทว่าเครี่ที่อยู่อีกฝั่งก็ไม่สามารถข้ามมาได้เพราะตอนนี้มันมีปลาปิรันย่ามากมายกั้นขวางอยู่ตรงกลางขณะเดียวกันด้านแดนนี่เธอก็พยายามใช้ไม้พายดึงดอริกขึ้นมาแต่ทว่าพอช่วยเขาขึ้นมาได้ช่วงล่างของดอริกมันก็เหลือแค่เพียงกระดูกมันช่างเป็นภาพที่ชวนอ้วกสุดๆไปเลยวินาทีเดียวกันเครี่ก็พยายามตะโกนให้เจคช่วยเธอด้วยเพราะตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้นมาสูงมากๆไอ้เจ้าเจคก็พยายามเปิดกระจกด้านบนเพื่อช่วยเธอขึ้นมาแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จเพราะช่องตรงนี้มันมีโครงเหล็กกั้นขวางเอาไว้ จากต่อมาตัดกลับมาที่ชายหาดหลังจากคนส่วนใหญ่ขึ้นมาบนบกได้รองนายอำเภออย่างฟารอนก็สู้จนจุดสุดท้ายเขาใช้ใบเรือพัดปั่นรอบตัวเพื่อฆ่าปลาชั่วเหล่านี้แต่ทว่าสุดท้ายแล้วฟารอนเขาก็ไม่รอดอยู่ดีขณะเดียวกันด้านจูลี่จู่ๆเธอก็รับสายโทรศัพท์จากลูกชายโดยเจ้าเจคก็บอกแม่ว่าผมขอโทษด้วยตอนนี้ผมพาน้องออกมาอยู่กลางทะเลสาบแล้วที่สำคัญเรือของพวกเราก็กำลังจะจมน้ำจูรี่พอรู้เธอก็รีบขับเรือตรงไปกับไมเคิลทันทีแต่ทว่าพอไปถึงจูรี่ก็ไม่สามารถขับเรือเข้าไปช่วยเจคได้เพราะที่ตรงนี้มันมีโขดหินอยู่เยอะมากเกินไปแต่ด้วยความเป็นนายอำเภอจูรี่เธอก็คิดแผนโยนเชือกไปให้เจคจากนั้นเจคก็มัดเชือกเส้นนี้ติดกับเรือลำใหญ่เพื่อทำเป็นสะพานลิงขั้นตอนต่อมาจูรี่เธอก็ให้ตัวไต่เชือกขึ้นไปหาลูกทั้งสามคนจากนั้นจูรี่เธอก็พยายามหาทางช่วยเครี่ที่ตอนนี้เธอก็ยังอยู่ข้างใต้เรืออยู่เลยแต่การช่วยเธอได้ก็มีแค่ทางเดียวคือต้องลงไปในน้ำแน่นอนว่าจูรี่เธอก็ไม่เอาด้วยเพราะหากลงไปมีหวังได้ตายแน่ๆเรารีบไต่เชือกหนีกันไปเถอะแต่ทว่าเจ๊เขาก็ไม่ยอมเพราะเครี่ขึ้นเรือลำนี้มาก็เพราะผมผมไม่มีทางทิ้งเธอไปแน่จูรี่พอเห็นท่าทีเอาจริงเอาจังของเจคเธอก็บอกว่างั้นลูกรออยู่นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆกับแดนนี่ไปก่อนแต่แทนที่พวกเขาจะไต่เชือกกันไปทีละคนจูรี่เธอก็สั่งให้ไต่เชือกไปพร้อมๆกันเลยนั่นจึงทำให้แดนนี่ที่มีผมยาวโสดเธอโดนปลาปิรันย่าลากลงไปแดกตายต่อหน้าต่อตาน้องทั้งสองคนพอขึ้นมาบนเรือไอ้เจ้าเจคมันก็พูดขอโทษแม่ด้วยเดี๋ยวเขาจะเป็นคนลงไปช่วยเครี่เองโดยสิ่งที่เจคทำก็คือการโยนร่างของดอริกลงไปในน้ำเพื่อรอให้พวกปลาเหล่านี้ไปสนใจทางอื่นจากนั้นเขาก็ใช้เชือกมัดตัวเองเอาไว้อย่างแน่นแล้วรีบดำน้ำลงไปหาเครี่ที่อยู่ด้านในพอเจอกันแล้วเจคมันก็บอกให้เครี่ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะพาออกไปเองแต่ทว่าเครี่เธอก็มีอาการตื่นกลัวมากเกินไปไอ้เจ้าเจคมันก็เลยจับเธอจูบปากไปหนึ่งทีเพื่อให้เธอใจเย็นขึ้นมาบ้างแต่คืนพวกเขาออกไปแบบนี้มีหวังได้โดนแดกตายแน่ๆเจคจึงหันไปหยิบพลุไฟออกมาพร้อมกับวิทยุบอกแม่ว่าในอีกสิบวินาทีช่วยเร่งเครื่องยนต์ดึงพวกเขาออกไปได้เลยเมื่อนัดแผนกันเสร็จเรียบร้อยไอ้เจ้าเจคมันก็เปิดเตาแก๊สทั้งสองที่อยู่บนเรือจากนั้นเขาก็กอดตัวเครี่แล้วก็โดดออกไปจากเรือวินาทีเดียวกันเจคเขาก็ปล่อยพลุไฟออกไปจากมือแล้วในทันทีที่ไมเคิลเร่งเครื่องออกไปเจคกับเครี่ก็ถูกลากออกไปตามความเร็วของเรือภายในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นพลุไฟที่เจอกับแก๊สใต้น้ำมันก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นระเบิดขนาดใหญ่ส่งขึ้นกระแทกใส่ปลาบริเวณนี้ทุกตัวตายหมดไม่มีเหลือช่างเป็นการล้างบางพวกมันได้อย่างเวอร์วังอลังการมากจริงๆพอทั้งสองคนขึ้นมาบนเรือตาลุงกุดแมนก็วิทยุมาบอกจูลี่ว่าไอ้เจ้าปลาปิรันย่าที่พวกคุณเอามาให้ผมนั้นตัวนี้มันเป็นเพียงแค่ลูกปลาเท่านั้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าปลาเหล่านี้มันตัวเต็มวัยมันต้องตัวใหญ่มากๆวินาทีเดียวกันที่บนเรือไอ้เจ้าไมเคิลมันก็งงหน่อยๆเพราะถ้านี่คือลูกของปลาปิรันย่าแล้วไหนล่ะคือพ่อแม่ของมันนับหนึ่งไม่ถึงสองพูดไม่ทันขาดคำปรากฏว่าปลาปิรันย่าตัวเท่าน้องหมามันก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำงับไมเคิลหายไปจากจอ แล้วหนังมันก็ตัดจบแบบเกรียนๆไปทั้งอย่างนี้เลย แล้วเรื่องราวของปิรันย่า สาม ดี กัดแหลกแหวกทะลุ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ